โรงเรียนวัดเชิงกระบือ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี บริหารงานโดย นายภราดร สังขรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเชิงกระบือ โรงเรียนวัดเชิงกระบือ ได้สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนสนใจในการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนเป็นอันดับแรก ทั้งยังมีการสนับสนุนครูและบุคลากรเข้าร่วมการอบรมในเรื่องการจัดการขยะและการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อนำมาปรับใช้ในองค์กร นักเรียนแกนนำมีการสำรวจปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะ พบว่าปัญหาในการจัดการขยะในโรงเรียนในพื้นที่การจัดเก็บขยะไม่เพียงพอ จึงได้มีการสำรวจและร่วมกันแก้ไขปัญหา เกิดเป็นโมเดลเครื่องบีบอัดขวดมหัศจรรย์ขึ้นมา เพื่อใช้ลดพื้นที่ในการจัดเก็บขยะ จากนั้นนำไปสร้างเป็นเครื่องจริงขึ้นมา และนี่คือเครื่องบีบอัดขวดมหัศจรรย์ การจับเก็บขวดโดยปกติแล้ว ถ้าเรานำขวดพลาสติกไปจัดเก็บในที่จัดเก็บจะได้เพียง สิบ กิโลกรัมต่อเดือนเท่านั้น ทำให้มีพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการจัดเก็บ แต่เมื่อเราได้นำเครื่องบีบอัดขวดมหัศจรรย์ที่ทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บเพิ่มได้ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อเดือน หากเรานำขวดไปใส่ในพื้นที่การจัดเก็บขวดจะทำให้พื้นที่เต็มเร็วขึ้น จึงต้องมีการนำขวดออกมาคัดแยกก่อนใส่เครื่องบีบอัดขวด โดยการเปิดฝาขวดเป็นอันดับแรก และใส่ลงไปในเครื่องบีบอัดขวด จากนั้นออกแรงเหยียบ จะทำให้ขวดพลาสติกของเรามีพื้นที่ในการจัดเก็บมากขึ้น นำขวดพลาสติกออกจำหน่ายเกิดรายได้สร้างมูลค่า เป็นผลสำเร็จทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย